ทำไมจึงเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดิน อุทาหรณ์ที่จะชักให้เห็นนั้นมีมาก ดังท่านผู้ปกครองประเทศ เช่นพระเจ้าแผ่นดิน ทำไมจึงเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ก็เพราะท่านเหล่านี้เป็นผู้ได้สั่งสมความดีไว้ในชาติปางก่อน การเกิดเป็นกษัตริย์หรือพระเจ้าแผ่นดินนั้น ไม่ใช่ของเกิดยากดังเช่นทุคตบุรุษ บุรุษทำการรับจ้างของอนาถบิณฑิกเศรษฐีในเมืองสาวัตถี ในครั้งกระนั้น เวลาทุคตบุรุษเสร็จจากการรับจ้างกลับมาเป็นเวลาเย็น เป็นวันแปดค่ำ แม่ครัวเขาก็หุงข้าวไว้ให้ แล้วก็ยกมาให้ทุคตบุรุษ ทุคตบุรุษจึงถามว่า ท่านเจ้าข้า คนในบ้านเป็นอันมากเลย เอิกเกริกโกลาหล หายไปไหนเล่า เงียบเชียบไปหมด แม่ครัวก็บอกว่า คนในบ้านนี้ เวลาวันแปดค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ เขารักษาศีลกันทั้งหมดบ้าน เด็กเล็กก็ต้องรักษาศีลกันทั้งนั้น เขาไม่รับประทานอาหารเย็นกันดอก ทุคตบุรุษ นึกแต่ในใจว่า เอ๊ะ เรามาทำการรับจ้างในบ้านที่เขารักษาศีลกัน เราเป็นคนไม่รักษาศีล มันก็ขัดจังหวะกัน ไม่ได้นะ ชอบกล ศีลก็เป็นของรักษาได้ยาก เขาเป็นคนมั่งมีถึงขนาดนี้เขายังรักษาศีลกันทั้งบ้านทั้งช่อง เราจนถึงขนาดนี้ใจยังหยาบช้ากล้าแข็ง ไม่รักษาศีลกับเขาบ้างล่ะ คิดดังนี้แล้ว ก็ถามแม่ครัวว่าฉันจะรักษาศีลได้บ้างไหมล่ะ แม่ครัวก็บอกว่าฉันจะไปถามนายดูก่อน แม่ครัว รีบไปถามท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีว่า บุรุษผู้ทำการรับจ้างเขาจะรักษาศีลบ้างได้ไหมเจ้าคะ ได้สิ แต่ว่าเป็นอุโบสถครึ่งวันนะ ไม่ได้เต็มวัน เพราะมันจะค่ำเสียแล้ว หมดวันเสียแล้วกึ่งวันเท่านั้น รักษาได้ก็สมาทานอุโบสถทีเดียว เมื่อสมาทานอุโบสถเรียบร้อยแล้ว พอค่ำๆตอนดึกๆหน่อย อ้าว ปวดท้องเข้าแล้ว เพราะไอ้ท้องมันหิว เพราะทำงานเหนื่อยมากมันแสบท้องมันหิวเต็มที แม่ครัวก็ไปบอกท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีว่า บุรุษที่รักษาศีลปวดท้องเสียแล้วเพราะความหิว ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็บอกแก่แม่ครัวว่า ทำน้ำอัฐบาลให้ดื่มเสียสิ แม่ครัวก็จัดแจงทำน้ำอัฐบาลมาให้ บุรุษนั้นไม่ยอมดื่ม ท่านทำไมไม่ดื่มบ้างล่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรนี่ จะไปดื่มทำไมล่ะ ท่านเป็นโรค ดื่มน้ำอัฐบาลเสียสิ โรคปวดท้องจะได้หาย บุรุษนั้นจะดื่มก็ศีลของตัวกึ่งวันเท่านั้น กลัวจะเป็นอันตรายแก่ศีล กลัวศีลจะไม่บริสุทธิ์ จึงพูดว่า เมื่อท่านไม่ดื่ม ฉันก็ไม่ดื่ม ตายก็ตายไปเถิด เป็นอะไรก็เป็นไป ไม่ดื่มเหมือนกัน เขาก็ทนต่อไป พอตกตอนดึกๆเข้าก็ปวดท้องเต็มที เมื่อรุ่งเช้าขึ้น เต็มทีจะตายอยู่แล้ว จวนตายเต็มที ก็พอดีพระเจ้าประเสนที่โกศลเสด็จผ่านไปทางนั้น พอใกล้จะตายเห็นพระเจ้าประเสนที่โกศลนึกในใจว่า ด้วยบุญกุศลของเราที่ได้รักษาศีลกึ่งวันนี้ ขอให้ได้ไปเกิดเป็นพระราชโอรสพระเจ้าประเสนที่โกศลเถิด เมื่ออธิษฐานใจดังนั้นก็แตกกายทำลายขันธ์จากอัตภาพร่างกาย เข้าไปอยู่ในศูนย์กลางกายของพระเจ้าประเสนที่โกศล ลูกไปเกิดในท้องพ่อ เข้าไปทางช่องจมูกขวา ไปอยู่ที่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ของพระเจ้าประเสนที่โกศล พอถึงเวลาพระเจ้าประเสนที่โกศลก็ประกอบธาตุธรรม ถูกส่วนอยู่ร่วมกับพระมเหสี ถูกส่วนเข้า บังคับกายสัมภเวสีนั้นตกศูนย์ ออกจากท้องพระเจ้าประเสนที่โกศล ออกทางจมูกขวา เข้าทางจมูกซ้ายของมารดา ไปเป็นกลลูก ติดที่ขั้วมดลูกในท้องของพระมเหสี เหมือนกับอนาถบิณฑิกเศรษฐีอุ้มเด็กกุมารส่งให้ภริยาเลี้ยงไว้ในท้อง เมื่อเจริญครบสิบเดือนก็ประสูติออกมาเป็นราชกุมาร เป็นโอรสของพระเจ้าปเสนทิโกศล รักษาศีลกึ่งวันเท่านั้น ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้ว ก็ได้เสวยราชสมบัติสืบต่อจากพระเจ้าปเสนทิโกศล เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จสวรรคตแล้ว นี่เป็นปุพเพกตปุญญตา อย่างนี้เขาทำความดีไว้ เขาได้รักษาศีลจริงๆ ศีลบริสุทธิ์จริงๆ ยอมตายไม่ให้ศีลเป็นอันตราย นี่เขาเรียกว่าปุพเพกตปุญญตา ทำความดีอย่างนี้ ได้เกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินปรากฏอย่างนี้ โอวาท พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง มงคลกถา วันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก